สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าตื่นเต้นจากเอ่อทรานซิลเวเนีย ประเทศโรมาเนียครับ แต่ไม่ใช่เรื่องดราคูล่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับสัตว์ยักษ์ยุคดึกดำบรรพ์เลย ข้อมูลเรามาจาก National Geographic Thailand ครับผม
ใช่ค่ะ เป็นการค้นพบฟอสซิลที่เออน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ที่เขาเจอกันเนี่ยเป็นชิ้นส่วนขากรรไกรล่างของเทโรซอร์ครับ สัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่แบบอาจจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลย
อือหือ ใหญ่ขนาดไหนคะ พอจะประมาณได้ไหม
เขาประมาณกันว่าปีกน่าจะกว้างถึง แปดถึงเก้า เมตรเลยทีเดียวครับ ลองนึกภาพสัตว์ขนาดนี้ บินอยู่เหนือทรานซิลเวเนีย สมัยนั้นที่เป็นหมู่เกาะช่วงปลายยุคครีเทเชียสก่อนสูญพันธุ์ครั้งใหญ่นะครับ
โห นึกภาพตามแล้วอลังการมากเลยค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่า ไอ้เจ้าฟอสซิลชิ้นเนี้ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับยักษ์ใหญ่พวกนี้ได้บ้างครับ ขากรรไกรล่างที่ว่านี่นะครับ มันมันใหญ่จริง ๆ คุณมาเฟียสเวรเมียร์นักบรรพชีวินวิทยาที่นำการค้นพบครั้งนี้ เขาบอกว่าเฉพาะส่วนที่เจอนี่ก็ยาวได้ถึง หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรแล้วนะครับ
โห ยาวมากนะคะ แค่ขากรรไกร
ครับผม ลองคิดดูว่าตัวเต็มๆจะใหญ่ขนาดไหน เขาถึงประมาณว่าปีกกว้าง แปดถึงเก้า เมตร แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือเอ่อนี่ไม่ใช่ตัวแรกที่เจอที่นั่นนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ เขาบอกว่าเป็นเทโรซอร์ยักษ์ชนิดที่ สาม แล้วที่เจอในแถบนั้น มันก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ที่นั่นมันเป็นอาณาจักรของเทโรซอร์ยักษ์หรือเปล่า
นั่นสิคะ การที่เจอเทโรซอร์ใหญ่ ๆ หลายชนิดในที่เดียวกัน ทั้งฮัตเซโกปริเม็กซ์ที่เคยประมาณกันว่าสูงเท่ายีราฟ หรือตัวที่เรียกว่าดราคูล่าที่ปีกอาจจะกว้างกว่า สิบสอง เมตรอีก
สิบสอง เมตร
ใช่ค่ะ มันชี้ไปที่เอ่อระบบนิเวศบนเกาะที่มันพิเศษมาก ๆ เลยในช่วงนั้น คือลองนึกภาพตามนะคะ หมู่เกาะที่แบบไม่มีไดโนเสาร์นักล่าตัวใหญ่ ๆ อยู่เลย
อ๋อ ครับ
มันก็เลยเปิดโอกาสให้สัตว์อย่างเทอโรซอร์โดยเฉพาะกลุ่มแอสดาคิดส์ที่มีหัวใหญ่ คอยาวเนี่ย วิวัฒนาการกลายเป็นนักล่าอันดับสูงสุดแทนค่ะ แต่อาจจะล่าบนพื้นดินนะคะ
ล่าบนพื้นดินเหรอครับ เทอโรซอร์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ มีแนวคิดว่าพวกมันอาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ เดินสี่ขาอยู่บนพื้น หาอาหารกินมากกว่าที่จะบินตลอดเวลา
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ การปรับตัวมันล่าบนพื้น แล้วแล้วปีกใหญ่ ๆ ของมันล่ะครับ มันไม่เกะกะหรอ หรือว่าโครงสร้างปีกมันต่างออกไป
นั่นก็เป็นคำถามที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาอยู่ค่ะ
แล้วเรื่องอาหารล่ะครับ เห็นในบทความบอกว่าอาจจะกินไข่ไดโนเสาร์จระเข้เล็ก ๆ เต่าปลาอะไรพวกนี้ แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกคน คุณไมเคิลฮาบีบ บอกว่าขากรรไกรที่เพิ่งเจอเนี่ยมันดูแข็งแรงเป็นพิเศษนะ
ใช่ค่ะ คุณฮาบิบตั้งข้อสังเกตว่าขากรรไกรที่แข็งแรงแบบนี้ อาจจะบ่งชี้ว่ามันล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่า หรืออาจจะเอ่อ แข็งแรงกว่าที่เทอโรซอร์ตัวอื่นกินกันได้ค่ะ
แสดงว่ามันอาจจะเป็นนักล่าที่น่ากลัวกว่าที่เราคิดนะครับ
ก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งประเด็นเรื่องการปรับตัวนี่แหละค่ะ ที่มันนำไปสู่คำถามที่แบบท้าทายความเชื่อเดิมๆมากที่สุดเลยคือ
คืออะไรครับ
คือยักษ์ใหญ่พวกนี้เนี่ย มันบินได้จริง ๆ หรือเปล่า
อ้าว เดี๋ยวสิครับ ก็มันคือเทอโรซอร์สัตว์เลื้อยคลานบินได้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เราเรียกมันแบบนั้น แต่พอเจอหลักฐานขนาดตัวที่มันใหญ่มากๆแบบนี้ บวกกับโครงสร้างกระดูกบางส่วน โดยเฉพาะแถวแถวไหล่กับปีกของฟอสซิลบางชิ้นนะคะ
ครับ
มันทำให้นักวิทยาศาสตร์บางคนเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ พอโตเต็มที่แล้วเนี่ย ด้วยขนาดตัวมหึมาขนาดนี้ มันอาจจะบินไม่ได้แล้วหรือเปล่า
บินไม่ได้เหมือนพวกนกบนเกาะที่บินไม่ได้อย่างนกช้ามที่มาดากัสการ์เหรอครับ
ใช่ค่ะ แนวคิดคล้ายๆกันเลย คือวิวัฒนาการในสภาพแวดล้อมบนเกาะที่ไม่มีผู้ล่าตามธรรมชาติ การบินอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปเมื่อโตเต็มที่แล้ว
โห แต่มันก็ยังฟังดูขัดขัดกับภาพจำเราอยู่นะครับ มีหลักฐานอื่นนอกจากขนาดตัวไหมครับ ที่สนับสนุนแนวคิดนี้
เอ่อก็มีเรื่องโครงสร้างกระดูกบางอย่างที่อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะกับการบินขึ้นจากพื้น หรือการบินไกลๆเท่าไหร่เมื่อเทียบกับขนาดตัวนะคะ บวกกับสภาพแวดล้อมบนเกาะที่ปลอดภัย การปรับตัวมาใช้ชีวิตบนพื้นดินเป็นหลักก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นแค่แนวคิดสมมุติฐานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังเป็นสมมุติฐานที่ต้องการหลักฐานเพิ่มเติมมายืนยัน แต่เป็นแนวคิดที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ลองคิดดูว่าเทอโรซอร์อาจจะบินได้แค่ตอนเด็กๆ พอโตมากลายเป็นสัตว์บกนักล่าแทน
ครับ น่าทึ่งจริง ๆ แล้วที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ การค้นพบสำคัญสำคัญเกี่ยวกับยักษ์ใหญ่พวกนี้เพิ่งจะมาเจอแบบจริงจังกันในช่วง สิบถึงสิบหก ปีที่ผ่านมานี่เอง ทั้งที่แถวนั้นเขาก็สำรวจกันมาเป็นร้อยปีแล้ว
นั่นสิคะ แสดงว่าโลกยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยยังมีความลับซ่อนอยู่อีกเยอะเลยค่ะ
ครับผม สรุปสั้นๆ ก็คือ การเจอขากรรไกรชิ้นล่าสุดนี้ มันก็ช่วยยืนยันว่าทรานซิลเวเนียยุคปลายคริเทเชียสเนี่ยเป็นเหมือนบ้านของเทอโรซอร์ยักษ์หลากหลายชนิดเลยที่ปรับตัวเก่งมากในระบบนิเวศแบบเกาะ
ค่ะ จนอาจกลายเป็นนักล่าอันดับต้นๆบนพื้นดินไปเลย
แล้วก็ยังจุดประเด็นให้เราคิดต่ออีกว่า หรือจริง ๆ แล้วยักษ์ใหญ่พวกนี้อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนท้องฟ้าอย่างที่เราเคยเข้าใจกันมาตลอดก็ได้
ใช่ค่ะ และคำถามที่มันทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยก็คือ ถ้าสภาพแวดล้อมบนเกาะ ในช่วงสุดท้ายก่อนการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เนี่ย มันสามารถสร้างยักษ์ใหญ่ที่อาจจะบินไม่ได้แบบนี้ขึ้นมาได้
ครับ
มันจะยังมีการปรับตัวที่สุดขั้วแปลกประหลาดแบบไหนอีกบ้างที่เรายังคาดไม่ถึง รอการค้นพบอยู่ การมีอยู่ของสัตว์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางมากๆแบบนี้ ในช่วงเวลาที่ใกล้จะเกิดหายนะครั้งใหญ่ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความสามารถในการปรับตัว ความยืดหยุ่นของสิ่งมีชีวิต เมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ คงต้องรอการค้นพบในอนาคตมาให้คำตอบเราต่อไปนะครับ